อยู่กับเกมที่เช่นเคยนะคะ ก็คือ Five Nights 3D วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครสุดโหดสุดตึงในทีมผมก็คือ Dark King Puppet หรือคนที่เขาเรียกกันก็คือ Dark Knight Puppet เป็นการโจมตีแบบประเภท AOE บวก Passive damage เริ่มต้น 16,250 ระยะ Up Max 27,000 ระยะ 25 Up Max 35 cooldown 2 Up Max 2 Passive ก็นี่นะ ก็คือทุกๆการโจมตี 3 รอบ damage จะบวกเพิ่มขึ้น 100%และทำให้ enemy อะไรพวกนี้นะ ทุกคนก็บวก1 damage อะไรก็ไม่รู้นะ ก็ไปอ่าน passive เอาได้นะ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวกันนะ ใช้ buff วิเจียนนะ แต่ก่อนอื่นขอเอาตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้ก็โหดนะโหดกว่าอีกแต่มันมีข้อแม้ที่แบบ มันจำกัดโหมดหนึ่งเลย เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยทำ งั้นเราจะเอาเป็น ตัวอะไรดีวะ เอาเป็นนี่แล้วกัน เอาไปเล่นๆน่ะ คู่ไง คู่กันซันมูนนี่ มูนกูยังขายไม่ออกนะครับน้องไป รอบนี้เล่นอะไรดี เล่นอีเวนต์ดีกว่าเหมือนเดิมเช่นเดิม ไป <coughs> ไปกันทุกคน ช่วงนี้จะทำ Five Nights บ่อยนะเพราะกระแสกำลังมานะ เพราะว่าภาค 2จะมา ภาค 2มาเราก็จะทำภาค 2แล้วก็สลับไหม ให้สลับหรือว่าทำโดดไปเลยก็แล้วแต่เชี่ยกูตาย กูเกิดบอน้อง เช็ดแหม่มกูต้อง warp เอาละ โอเค ไม่ กูตายตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เออ ใช่ เดี๋ยวตายไปตอนเลือกด่านเลยนะเออจะว่าไปทุกคนตอนนี้เก็บได้ประมาณ 140 กล่องอะเดี๋ยวพอถึงสัก 200 กล่องนะเดี๋ยวมาทำคลิปกันน่าจะพรุ่งนี้แหละคลิปมาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องถามนะทำไมวิดีโอมันเริ่มใหม่ก็คือไฟล์มันหายนะ แต่มันก็ยังอยู่เป็นคลิปวิดีโอนะ ก็มาเริ่มกันเลยนะ เชี่ยของโคตรกากทั้งนั้นเลย เอาเลนส์สองแล้ว เอามาทำมะเขืออะไรเนี่ยมะเขือ เริ่มแรกเราจะวางเจ้ามูนไปก่อนนะ เพราะว่ามูนนั้นเป็นตัวต้นเกมนะก็ เดี๋ยวน่าจะช่วงกลางๆเกมนะ เพราะว่าค่าวางมันแพงแบบมโหฬารกามาก นี่เดี๋ยววางคู่ซันมูนนี่ นี่ซันทำอะไรได้ไม่รู้นะฮะ มีอยู่ มีแต่ไม่เคยใช้เลย คู่เคียคู่หู <laughs> คู่หู วางแถมซัน shiny ด้วย นี่ อยากได้มูน shiny แต่เอามาทำไมแม่งตกแม่งโดน meta เนี่ยถ้าทุกคนจะใช้ stun ใช้ตัวเนี้ยก็ยังดีกว่าไหมก็ใช้ได้แต่มันราคามันต่างกันนะ ก็คือ Overlord Scott นะ ตัวนี้จะมี Passive Stun ก็ stun 1.5 วิ ก็ไอมูนมัน 0.5 ก็นั่นแหละเอามาที่คนคิด มา ต่อไป วางไอพี่มโหรีที่ได้ buff และ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำคลิป นะยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะ เดี๋ยวค่อยทำมาเดี๋ยวเรามาวางเจ้า Dark Knight Puppet หรือ Dark King Puppet ค่าวางอยู่ที่ 70,000นะ แพงมากสมัยก่อนนี้ 12,000นะ แต่เหมือนได้ buff มั้งแล้วก็เลยราคามันจะต้องเพิ่ม เหมือนแบบนึงอะสปองบ๊อบเหมือน feel สปองบ๊อบ อันและนี่คือแอนิเมชันของเขาพร้อมกับแอนิเมชันในการโจมตี แม่งแบบโอ้โหเท่มากทุกคนตัวนี้ เป็นแบบเหมือนป๊อปใส่ชุดอัศวินนะ อัศวิน Rockstar เพราะว่ามันมีดาวเนาะพวก Rockstar มันก็จะมีดาวอย่างเช่น Rockstar Foxy ปะ มา damage เริ่มต้นอันนี้เป็น buff Vision นะ ก็จะต่างกับ คนใช้ buff ปกติ damage 42,412.5 ระยะ 40.5 cooldown 1.488 อันนี้เราจะเอาแค่รอบเดียวนะ เพราะว่ามันเท่ากัน เอาขั้นแรกใช้เงิน 80,000 ก็เยอะแล้ว ขั้นที่สอง damage 50,000 50,895 ระยะ 48.6 cooldown บอกเลยนะฮะ อ้าวเฮ้ย เชี่ย ลืม อ๋อ นี่ครับ อะไร ขั้นสาม damage 59,377.5 ระยะ 51.8 cooldown เท่าเดิม อัปเกรดขั้นสุดท้าย100,000 damage 70,470 ระยะ 56.7 cooldown 1.488 นะ ก็วางได้สองตัวสมัยก่อนวางได้ตัวเดียวมันออกกากกว่าเอฟเฟกต์ตัวอื่นเขาเลย buff นะ เอามาเดี๋ยวเราใช้ boost กันนะ ใช้ boost ก็ตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่ต้องรีวิวหรอกมันก็เป็น boost ธรรมดาที่ใช้ตัวเดียวได้ถึง3 boost ก็คือ มึงใช้ตัวเดียวครบถ้วน นะไม่ต้องพกตัวอื่นไปเยอะ ตัวนี้แนะนำใช้นะ แต่ตัวนี้เห็นตลาดตัวละ50,000ก็ใครมีก็ลงเลย อันนี้คือ Dark Knight Puppet หรือ Dark King Puppet หลังจากได้ buff damage จะอยู่ที่ 105,705 ระยะ 85 cooldown 0.893 โอ้โห แล้วมาดูบอลเลือด400,000ฮะ 3 2 1 ปิ้ว หายไปแบบ 0.1 วิ โคตรโหดไอ้น้อง ถ้าถามว่ามันเก่งถึงพวกแบบตามราคาเลยนะ ราคาประมาณ140,000ซึ่ง140,000เนี่ย จะเป็นบอโลล่ากับโคนอส ซึ่งบอโลล่าไม่รู้ skill เพราะไม่เคยได้ และไม่เคยเห็นเขารีวิวนะ แต่ถ้ามาเทียบโคนอส ประมาณห้าโคนอสเก่งกว่า อ่ะ สำหรับตัวนะ โคนอสเก่งกว่า เพราะว่ามันสามารถหยุดเวลา ซึ่งเป็นหยุดเวลาที่เหมือนแค่ slow เออนะ ก็ ผมสำหรับตัวเองก็คิดว่า Dark Knight Puppet กากกว่าโคนอสประมาณนิดนึง มันได้ตรงลด cooldown อ่ะ ก็ประมาณนี้ แต่เรื่องความเท่มันแบบมันเทียบกันไม่ได้อะมันคือต่างกันเยอะเนี่ยโอ้โห โอ้โห ไม่ได้เห็นแอนิเมชันมันเลยเห็นแต่แอนิเมชันในการโจมตี โอ้โห แต่ตัวมูเนี่ย เมื่อไหร่กูจะขายมึงออก ก็ผมจะใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะขายออกหรือหาแลกได้ แต่ ถ้ามันไม่มี ก็อ่านนะ อาจจะเลยนะ อาจจะใช้ แต่มันมีตัวต้นเกมที่ดีกว่านั้นเยอะนะ สมัยก่อนนี้มูนโคตรเก่งนะ แม่ง <coughs> กาก ก็ประมาณนี้แป๊บเดียวนะ อันนี้ หมู่นี้เดี๋ยวชอบมาก เดี๋ยวถ้าเป็นรีวิวเอเปตัวต่อไปน่าจะเป็นบอโลล่า ตัวละกล่อง350,000นะ น่าจะเป็นตัวนั้นเพราะว่า ตอนนี้เก็บได้100,000ละได้ประมาณ6ตามั้ง6ตาได้100,000แต่นี่มันคุ้นๆมากเลย ใช่ไหม อย่าพูดถึงมันละกันว่าดาบมันคุ้นเหมือนกับ ตัวที่มีฟอสแบร์ทุกคน ก็นะครับทุกคนก็ ทำไมคลิปนี้มันสั้นกว่าคลิปอื่นวะโอ้หลอดจากมูลนี่8 นาทีแล้ว แต่คลิปนี้นานนิดนึงเพราะมี intro ซึ่ง intro 6 วิใช่ ทีนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับก็ เอาที่นี่ไปละ Good night เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะได้เปิดกล่องม่วง200 กล่องแล้วมาดูว่า
โอแมนจะได้หรือเปล่า อย่าเกลือมันตายนี่นะ
ไอ้สัส